ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ครับมื้อนี้ก็สิมาลงเลขเด่นบน ประจำงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ครับสำหรับเลขเด่นบนงวดนี้เนาะครับเนาะเด่น สองเอ่อศูนย์หนึ่งสองแปดครับ เด่นบน วันที่สิบหก ที่สิบหก เดือนหกเดือนหกนะครับสิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สิปริย้อนคลิปเก่านะครับเนาะเพราะว่า มันสิเวลามันสิหลายปวดนะครับ เด่น เด่นบน ศูนย์หนึ่ง สองแปดครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง แปดครับ ศูนย์หนึ่งสองแปด เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวครับเด่นศูนย์กับหนึ่งครับ เด่นศูนย์กับหนึ่ง อ่าเด่นศูนย์กับหนึ่งครับ ศูนย์กับหนึ่งนี่ต้องมาหนึ่งตัวแน่นอนครับ หาใส่เอาเด้อครับเด้อ แต่ผมสิวิ่งศูนย์เนาะครับวิ่งศูนย์ วิ่งศูนย์ตัวเดียวศูนย์สิมาอีกบ่เนาะข้างบนงวดนี้ ครับมาแน่เนี่ยครับอาจสิมาได้เนาะครับเนาะ วันอังคาร เด่นเด่นเลขกำลังวันศูนย์ สามศูนย์ห้าเนาะครับเด่นเลขกำลังวัน อ่าเลขจับคู่ครับ สองสี่หกแปด แปดคู่ได้ครับเลขจับคู่มีแปดคู่ครับ แปดห้า ศูนย์ห้า หนึ่งห้า หนึ่งหกครับ หนึ่งห้าหนึ่งหก แปดเจ็ด ศูนย์เจ็ด แปดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด สองเจ็ดครับ สองเจ็ด <coughs> เลขแต้มครับ แต้มบนครับแต้มสองตัวบน แต้มสองตัวบนครับศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สามสี่ห้า ศูนย์หนึ่ง สามสี่ห้า เจ็ด แปด ศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าเจ็ด แปด เก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แต้มแปดตัวนะครับแต้มเป็นว่าแต้มคือหลายแต้มมันก็หลายอยู่ครับแต้มแต่ว่า เวลามาจับมาขัดมาขัดอ่า ตัดต่อมันก็เหลือบ่หลายครับ แต้มสามครับ แปดห้า แต้มสาม ศูนย์ห้า แต้มห้า หนึ่งห้าแต้มหกบ่มีครับหนึ่งหก แต้มเจ็ด หนึ่งหกแต้มเจ็ด อ้าวเขียนผิดด้วยครับขอโทษขออภัยครับ ตัวนี้มันสองห้าครับ สองห้าด้วยครับ สองห้า แต้มเจ็ดครับ เจ็ดแปดแต้มห้า ศูนย์เจ็ดแต้มเจ็ด หนึ่งเจ็ดแต้มแปดครับ โอ้เขาแต้มเมื่อเลยตัวนี้โอ้ตายก็ไล่ปวดตัวนั้นแล้วบาดนี้ สองเจ็ดแต้มเก้า เขาแต้มเมื่อเลยนะครับเนาะ เด่นสองเจ็ดห้าครับ สองเจ็ดห้า เด่น สี่คู่ครับ เด่นสี่คู่ พ่อแม่พี่น้องเอาไปเสี่ยงโชคแค่สี่คู่ตัวนี้ได้ครับ สุดเด่นตัดอีกสูตรหนึ่งเจ็ดหกศูนย์นะครับ เจ็ดหกศูนย์มาหนึ่งตัวเจ็ดหกศูนย์มาหนึ่งตัว ก็จะเหลืออยู่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดสี่คู่เท่านี้ได้ครับสี่คู่ตรงครับ สี่คู่ตรงเด้อครับเด้อ สี่คู่ตรงครับ สี่คู่ตรงเด่น เด่นสองคู่นี่นะครับ เด่นสี่คู่มันเด่นทั้งสี่คู่เลยครับแต่ว่าจะคัดนิ่งๆเจ็ดหกศูนย์มันก็ติดทั้งสามตัว ก็จะเหลือเลขหลักร้อย ถ้าเจ็ดมาถ้าหนึ่งเจ็ดมานะครับ สี่สี่หนึ่งเจ็ด ถ้าศูนย์เจ็ดมา เจ็ดมา ห้า ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งหกครับ อ่านี่ลงไปเบิ่งซื้อได้ครับเด้อบ่ต้องไปซื้อได้ครับ เจ็ดศูนย์ห้า อันนี้ลงไปเบิ่งซื้อได้ครับนี่เลขสามตัวนี่บ่ต้องไปซื้อครับมันหลายตัวโพด แต่ว่าอยากซื้อก็ได้ครับเลือกเอาเนาะครับเนาะบ่ต้องไปซื้อเบิดนี่ครับเลือกเอาวัดมักตัวใดเนาะครับ เพราะในศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนี่ต้องติดครับต้องติด ต้องมาเลยครับ ต้องมา เลือกเอาครับ <coughs> ตัวนี้นี่สี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งหกห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดจุดห้าในพวกนี้เลือกเอาเด้อครับ เลือกมันเข่าลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งครับ เพราะว่าหลักร้อยมัน เด่นสี่กับห้าครับหลักร้อยเด่นสี่กับห้า เด่นสี่ห้าเจ็ด นะครับ หลักร้อย สี่ห้าเจ็ด หลักสิบ หลักสิบศูนย์หนึ่งสองแปดได้ครับผมไม่ได้ลงให้หลักสิบศูนย์หนึ่งสองอันนี้คือหลักสิบได้ครับนี่ ศูนย์หนึ่งสองแปดเป็นหลักสิบเลยครับ เด่นศูนย์กับหนึ่งครับเด่นศูนย์กับหนึ่ง พวกนี้ก็โมเด่นครับแปดห้าแปดเจ็ดนี่โมเด่นได้ครับ การเน้นเอาแต่พวกที่ติดศูนย์กับหนึ่งได้ครับ ติดศูนย์กับหนึ่งก็ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนี่ครับเอาแต่พอติดศูนย์กับหนึ่งได้ครับ จุดเด่นครับ มีศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเท่านี้ครับ ครับแคปหน้าจอเด้อครับ ครับสำหรับเลขเด่นบนประจำงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเด่น อ่า สี่สี่ตัวมาหนึ่งถึงสองตัวนะครับนอเด่นศูนย์หนึ่งสองแปดครับศูนย์หนึ่งสองแปดเป็นหลักสิบครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นศูนย์กับหนึ่งวิ่งศูนย์ตัวเดียวครับถ้าศูนย์มากกับหนึ่งตัวมาเลยครับเด้อ วิ่งศูนย์ตัวเดียวครับส่วนเลขจับคู่ก็มีแปดห้าศูนย์ห้าสองห้าหนึ่งหกแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดครับสุดเด่นสุดเน้นสุดฟันธงนะครับนอเด่นสี่คู่ตรงครับศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดครับ สำหรับเลขแต้มก็มีศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าครับ เลขแต้มยังไม่ทันมีตัวส้นนะครับเนาะมันก็เลยเหลือหลายเนาะครับอีกสูตรหนึ่งมันหลุดก็เลยบ่ได้เอามาใส่ ปกติสูตรนั้นมาส้นมาทีละอยู่สักสามสี่ตัวนี่แหละครับแต่สูตรนึงมันหลุดผมก็เลยบ่ได้เอามาส้นเนาะครับเนาะ วัดนี้ก็ออกเนาะครับ ออก ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนนะครับเด้อจงโชคดีมีเงินใช้หลายๆเนาะครับเนาะ สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนครับฝากกดไลค์กดแชร์ส่งสินพารวยนำเด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะครับเนาะ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ